เอา นะครับผม จุงกะสวัสดีบัตรแม่บองป้วนบัตรเรื่องขึ้นเนี่ยเนาะ วันนี้ก็อยู่กับพ่อไม้หัวใจศิลป์นะครับผม กับช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับช้างพ่อใหญ่นะครับผม วันนี้จะมาทำอะไรครับเห็นแบกโซ่มานะครับผม ก็มี FC นะครับคอมเมนต์มานะครับบอกว่าอยากเห็นวิธีการ โยนโซ่นะครับ ทำยังไงนะครับวิธีการโยนโซ่ จะโยนด้วยวิธีไหนนะครับจะทำยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันครับผม พร้อมแล้วไปเลยครับ อันนี้ก็ จะเป็นโซ่ ใหญ่นะครับ สำหรับช้างตัวผู้นะครับผม มาดูครับ มาดูใกล้ๆ ก็จะหนักนะครับผม เอา วันนี้ผมก็จะมา สาธิตวิธีการ โยนโซ่นะครับ ขึ้นบนคอช้างนะครับ มี FC อยากเห็นนะครับ ก็เลยจะมาสาธิตให้ดูนะครับผม แต่ก็ไม่ทราบว่าควานช้างท่านอื่นเขาจะทำเหมือนกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าวิธีการของผม เดี๋ยวเรามาชม มาดูกันครับผมว่าผมจะทำยังไงนะครับในการโยนโซ่ ขึ้นบนคอช้าง นะครับทำยังไงนะครับมาดูกันครับ เอา ชิดขา ชิด อันนี้ก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ โดยในแบบพ่อใหญ่นะครับผม เข้ามาใกล้ๆ อันนี้เขาจะเรียกว่าสเกิลนะครับสเกิลคือภาษาที่ เรียกง่ายๆนะครับหรือว่าจะเรียกอีกภาษาหนึ่งเป็นภาษากลางก็ตัวยูนะครับ เอาไว้ล็อกโซ่นะครับผม แล้วแต่ขนาดของตัวยูนะครับจะใหญ่หรือเล็กแค่ไหนนะครับผม ถ้าช้างใหญ่ก็รุ่นใหญ่หน่อยนะครับถ้าช้างเล็กก็รุ่นกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค้อนไว้สำหรับบิดตัวยูนะครับให้แน่น คลายออกให้แน่น นะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ไอ ตัวล็อกนะครับ จะเป็นตัว S นะครับผม ก็ ใส่ขาช้างได้เหมือนกันครับผมมัดช้างได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับผม แต่ว่าแล้วแต่ควานช้างเขาจะถนัดนะครับ บางท่านเขาก็ถนัดอย่างนี้นะครับผม แต่ผมจะถนัด พวกนี้มากกว่าครับผมผมคิดว่ามันปลอดภัยกว่ากันนะครับผม อันนี้ผมจะถอดโซ่ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแป๊บนึงไปก่อนเลย แม่บ้านมาเรียกให้ไปทานข้าวนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปนะครับเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยว ให้รับชม คลิปกันก่อนนะครับ เห็น FC ขอมาก็เลยจะสาธิตให้ดูนะครับ ได้รู้วิธีการมัดช้างด้วยนะครับว่ามัดยังไงนะครับโดยในแบบช้างพ่อใหญ่เอายกขา ช้างพ่อใหญ่เขาจะเป็นช้างที่รู้แล้วนะครับผม แต่ว่าเราจะมาสอนวิธีถอย ถอยถอย มัดช้างมัดยังไงครับมัดอย่างนี้นะครับ ถอยยกขาใส่ยกขาใส่ ใส่ นี่ครับผม มัดช้างมัดอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผมจะถนัดอย่างนี้นะครับผมจะถนัดอย่างนี้ ผมจะถนัดอย่างนี้นะครับ ใส่อย่างนี้ครับ มัดได้หลายวิธีนะครับผม อันนี้เป็นวิธีมัดช้างนะครับมัดโซ่ ด้วยสเกิลด้วยตัวยูนะครับ แล้วก็หมุน ให้แน่น ตามความเหมาะสมนะครับหมุนอย่างนี้ครับผม มันก็ถอด สเกิลมัดได้หลายแบบหลายวิธีนะครับผม อันนี้มัดอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ มัดช้างตัวผู้ต้องทำเร็วๆนะครับ มัดช้างเราอย่า ทำช้านะครับ บางทีเราเลี้ยงช้างเรามัดช้างไปด้วยตาเราก็ต้องมองช้างไปด้วยครับว่าเขาจะ ทำร้ายเราหรือเปล่านะครับผม ป้องกันไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็มัดได้เหมือนกันนะครับ มันก็จะล็อกตรงนี้นะครับผม โดยที่ไม่เสีย สลักตัวนี้นะครับ ถ้ามัดเหมือนเมื่อกี้มันสลักมันจะกินนะครับมันจะเสียดสีกัน อันนี้ก็มัดได้นะครับผม นี่ครับ เราก็บิดไว้นะครับผมบิดแน่นบิดเบาครับ อันนี้เป็นวิธีที่สองนะครับ ส่วนวิธีที่สาม ก็จะเป็น ตัว S นะครับผม นี่ครับ ตัว S มัดได้เหมือนกันครับผมแต่มันเสี่ยงต่อการหลุดนะครับ เราก็มัดอย่างนี้นะครับผม นี่ครับ วิธีมัดช้างนะครับ แต่อยากให้ปลอดภัยเราก็ต้องอย่างเวลาช้างพ่อใหญ่ตกมันนะครับ ถ้าผมฉุกเฉินมาไม่มีสเกิลนะครับไม่มีตัวยูมีแต่ตะขอมีแต่ตะเกาะอย่างนี้นะครับเป็นตัวเอสอย่างนี้ผมก็จะเอา ตัวยูมาเสริมอีกนะครับผม เนี่ยล็อกไว้อีกนะครับ เพื่อถ้าตัวนี้มันหลุดมันก็ยังคาอยู่กับสเกิลนะครับ อันนี้เป็นวิธีการมัดช้างนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูการ โยนโซ่ ควานช้างตื่นท่านอื่นเขาทำยังไงผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าวิธีการของผม โซ่ก็ใหญ่พอสมควรนะครับถอย พ่อใหญ่จะเชื่อฟังดีนะครับเพราะว่าเขาเป็นช้าง ที่ผ่านการฝึกมาอย่างดีนะครับผม เราก็จะดึงโซ่มาก่อนนะครับ เราก็จะดึงโซ่ไปนะครับผม ดึงปลายหางนี่มาไว้กองไว้ตรงนี้นะครับ ดึง สมัยนี้ไม่ค่อยมีเวลาได้โยนโซ่แล้วครับเพราะว่าไม่ได้ไปมัดข้างนอกนะครับไม่เหมือนสมัยแต่ก่อนสมัยแต่ก่อนจะพาช้างไป ล่ามแถวป่านะครับแถวน้ำมูลนะครับโซ่ยาวกว่านี้ครับผม บางทีก็ใช้เชือกนะครับ แล้วก็จับอย่างนี้ครับ จับโซ่ดึงมาครับเอ้า โซ่ก็หนักครับผม บางทีอาจจะโยนไม่ไหวนะครับบาง ถ้ามันหนักแรงเราก็อย่าจับเยอะครับ เหมือนหวานแหเลยครับผม อย่าจับเยอะเราก็ดึงมา อย่างนี้นะครับจับไปอย่างนี้ครับ เตรียมที่จะโยนขึ้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการโยนนะครับ1 2นี่ครับผม โซ่ก็จะไปครับ เราก็ ให้มันเสมอกันครับถอย นี่ครับผม เอา โซ่ก็จะหย่อนลงไปครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผมวิธีการโยนโซ่นะครับผม โซ่ก็จะตกลงไปแล้วครับ ถ้าโซ่ยาวๆแล้วกรณีโซ่ยาวๆเราก็ดึงมาเหมือนเดิมครับทำเหมือนวิธีเดิมครับผม แล้วเราก็ขึ้นไปบนช้างเราก็แต่งเอานะครับ ว่าเราจะให้อยู่เสมอกัน แค่ไหน เราก็ดึงแต่งข้างบนหรือแต่งข้างล่างก็ได้ครับก็ดูขนาดโซ่ ดึงมาอย่างนี้ครับเราก็ ปล่อยลงไปครับผม เนี่ยครับ ก็จะได้โซ่ที่ต้องการในการที่จะพาช้างไปล่าม ในสถานที่ข้างนอกนะครับจะเป็นป่าหรือจะเป็น สถานที่เราต้องการที่จะไปนะครับตรงที่มีหญ้าเยอะนะครับผม แล้วก็เอาเราลงมานะครับ อันนี้เป็นวิธีการ สอนการ มัดช้างแล้วก็การโยนโซ่ขึ้นคอช้างครับถอย ถอยถอยถอยมา ถอย ดุนถอย ถอยถอยมาถอย ถอยมา มา คิดมา ก็มี FC หลายท่านนะครับที่ยังสงสัยนะครับ ดุนถอย ถอย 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 ช้างอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ มี FC หลายท่านนะครับสงสัยว่า ทำไมถึงมัดโซ่สั้นนะครับ มันมีความจำเป็นหลายอย่างนะครับโซ่สั้นนี่เดี๋ยว ถอดโซ่ก่อนนะครับผม ทำไมถึงมัดโซ่สั้นช้าง ไม่ได้เดินนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเหตุผล เอ้านิ่ง เย้ ครับช้างต้องเชื่อฟังคำสั่งของควานนะครับผม ยกใส่ ยก อันนี้ก็ไม่สั้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอประมาณนะครับช้างก็นอนได้นะครับผม ทำไมถึงมัดโซ่สั้นสำหรับช้างตัวผู้แล้วนะครับมันอันตรายนะครับ มันอันตรายมาก ต้องใช้โซ่สั้นนะครับ แต่ก็ไม่สั้นจนเกินไป สั้นพอประมาณที่ช้างจะนอนได้นะครับผม นี่ครับ อันตรายยังไงครับช้างตัวผู้เขาเป็นสัตว์ใหญ่นะครับผม ถึงเขาจะเชื่องได้แต่เราก็ไม่สามารถที่จะไว้ใจเขาได้นะครับเราต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ เน้นความปลอดภัยนะครับไม่เชื่อใจเขานะครับ ถึงเขาจะเชื่องได้แต่เราก็ อย่าเชื่อใจเขาครับผม เพราะว่าเขาเป็นสัตว์ใหญ่นะครับ เขาอาจจะหงุดหงิด ทำร้ายเราตอนไหนก็ได้นะครับผม มัดโซ่สั้นป้องกันอันตราย ยังไงนะครับมัดโซ่สั้นนี่ก็คือ ช้างตัวผู้นะครับ เวลาเราเข้าไป หาเขานะครับผม ถ้าโซ่ยาวนะครับ ถ้าโซ่ยาวเราจะเสียเปรียบเขานะครับเสียเปรียบยังไง โซ่ยาวนี่เขามีจังหวะ ทำร้ายเรา ได้ถนัดกว่านะครับแต่ถ้าโซ่สั้น เขาจะเสียเปรียบ เรานะครับผม กรณีที่เราเข้าไปหาเขาปุ๊บ ตากล้องถอยบิก ถ้าเราเข้าไปหาเขาปุ๊บอย่างนี้นะครับ สมมติว่าเรามัดโซ่ยาวนะครับผม เขากางหูใส่อย่างนี้ เราจะไปหาอย่างนี้นะครับเขาจะมีจังหวะ ทำถึงเราเร็วนะครับผมแต่ถ้าโซ่สั้น เขาก็มาไม่เต็มที่นะครับอันนี้คือป้องกันอันตราย ได้นะครับผม โอเคนะครับวิธีการ โยนโซ่ โซ่สั้นโซ่ยาว เป็นยังไงนะครับแตกต่างกันยังไงนะครับป้องกันอะไรได้บ้างนะครับผม ก็ที่เล่าให้ฟังนะครับผม วิธีการโยนโซ่ก็สาธิตให้ดูแล้วนะครับ ปลอกขามีความสำคัญอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราคอยรับชมรอรับชมกัน คลิปหน้านะครับผม ตอนนี้ผมก็สาธิตให้ดู วิธีการโยนโซ่นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ วิธีการโยนโซ่ว่าต้องโยนยังไงต้องทำยังไงนะครับผมก็สาธิตให้ดูแล้วนะครับโดยในแบบช้างพ่อใหญ่นะครับผม ช้างใจดีนะครับ แต่ก็ไม่สามารถที่จะไว้ใจได้นะครับผมอย่าเชื่อใจเด็ดขาดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับความรู้นะครับผม สำหรับ อาจจะมีความรู้ มากหรือน้อยก็ สาธิตให้ดูนะครับเพื่อเป็นความรู้นะครับผม นะครับก็สาธิตวิธีการโยนโซ่ให้ดูนะครับ แล้วก็ ผูกช้าง โซ่ยาวโซ่สั้นป้องกันอันตรายยังไงนะครับผม สำหรับช้างตัวผู้ ห้ามเชื่อใจเด็ดขาดนะครับผม ถึงจะเชื่องแค่ไหนแต่ก็เชื่อใจไม่ได้ครับ แต่ก็ต้องรักเขานะครับรักเขา แล้วก็เอ็นดูเขาเหมือนกันนะครับแต่ก็อย่าเชื่อใจเขามากเกินไปนะครับผม วันนี้นะครับสาธิตให้ดูวิธีการโยนโซ่ ขึ้นบนคอช้างเตรียมที่จะไปล่ามนะครับ ส่วนเรื่องปลอกขาช้างสำคัญกับช้างตัวผู้ยังไงเดี๋ยวเรา รอรับชมตอนต่อไปนะครับ วันนี้ก็ให้รับชมกัน เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ถ้า FC รับชมแล้วมีความรู้หรือว่า ถูกใจนะครับก็อย่าลืมไปกดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พอไหมหัวใจศิลป์ในการทำคลิปต่างๆนะครับ ก็ วันนี้ก็ให้รับชมกัน เพียงแค่นี้นะครับ บนสูง ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ